คนเหมือนเสียงแม่น้องพัดมากเลยนะ
ใช่นะ
เหมือนใช่น้องมอส
เหมือนใช่
เว้ย เหมือนใช่ทุกคนอันนี้ก็ ก็ยังเย็นไม่มากทุกคน ก็ประมาณห้าโมงนะใช่ด้วยทุกคน
เนี่ย
เนลี่เนลี่ โอ้โห นี่ทุกคน ใช่จริงเลยนะ
เออแต่ละข้าอ๋อดับเบ้
เขามาเจอ
อย่าถ่ายทางนะแม่อย่าถ่ายทาง เอออยู่นั่นอย่าจะพูดเช่นเลย
อ๋อเออเออเออว่าแม่ว่าแม่เกิดแค่ทำได้เลยไปไปไปนั่งที่นั่งดิที่นั่งดิที่นั่งดิ
เกิดเลย เร็ว
อย่าแม่
มิละ
ว่าบ้า
เดี๋ยวที่นั่งแค่นี้ คือผมดีใจมากนะเขามา บอกกับผมนะ
อยู่อย่าทำเราได้อย่าจะพูดเช่นเลยนั่นน่ะอยู่มี
โอ้โห
อัง ได้อย่าโจ้อย่าข้างอยู่ว่า
โอ้เขาบอกว่าเขาขอโทษนะที่ไปไม่ได้บอกเขากลัวเออไฟไฟเนี่ยไหม้ของเขาเขาก็ต้องรีบไปเก็บไม่ได้บอกลาแล้วเขาบอกเนี่ยเขาก็ไปเก็บเอ่อข้าวของมาแล้วเนี่ย
ใช่นะ เขาไปดันนะ
ไฟ ไฟมูไฟไหม้ค่ะเขาด้วยเขาบอกเนี่ย
ใช่นะ
เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรเศษเศษอะไร
เส้นฝุ่นดำ
เศษ ดำๆอ่ะทุกคนเขาบอก
ใช่ครับผม
นี่นะโอ้โหก็ไม่เป็นไรนะเพราะอย่างน้อยเขาก็มาบอกผมนะ
ใช่
ก็โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันมันก็เมื่อเรียนที่น้องคะน้องพัดสบายดีไหม เนื้อนะเชียโอมาเชีย โอมาก่อ
มา
โอมาผมบอกสบายดีไหม
อืม เลย
บอกโอมาสบายดีนะ มีท้องลูก จะไปนั่งคุยกันก่อน ดีทุกคนถอดรองเท้าด้วยนะ ชินะผมมาใส่ซะ โอ้โหอายุนะในสาวิอังมีสาวิเทยา
一早俺们哎，买太那啥为我。
โอ้ผมถามว่าหิวข้าวหิวน้ำกันไหมเขาบอกเขาไม่หิวข้าวน่าจะเขาหิวน้ำมากเลย
ใช่ครับผม
โอเค เดี๋ยวจะให้น้องข้าวโพดนะไปซื้อน้ำให้เขานะ
ครับผม
น้องข้าวโพด ไปซื้อน้ำให้หน่อย
นี่คือเธอเลย
โอ้เขาน่าจะเดินลงมาหิวน้ำแล้วอีกอย่างช่วงนี้อากาศมันร้อนนะทุกคน แล้วแถวบ้านคุณนะคือฝุ่นเยอะมากๆควันควันเยอะมากเพราะ
ใช่นะ ควันควันไฟ
รอบๆเนี่ย ควันไฟอะไฟเนี่ยมันมาตรงหมู่บ้านเราเยอะนะ
ใช่นะ
ดิคุยเอ่อเอ่อน้ำส้มขวดหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าสองขวด
อืม
เออเทในกล่องอ่ะ
อืม
โอเค เนื้อเนื้อเนื้อซ้ายอยู่ในผู้คนไหนอยู่เชีย
加油！
อ๋อผมถามว่าคิดถึงลูกเขาอีกสองคนไหมเขาคิดถึงนะ
เย็น
อายุยายวันนั้นเน้นเนี่ยนะมาไทยแล้วนะ
เออ，有什么有没给人呢？有没没兄弟呢？能上了，有没谈上了？
อ๋อ อ๋อ เขาบอกว่า
อืม
เขาคิดถึงลูกเขาบอกว่าเนี่ยเขามาหาเนี่ยเขาจะมาลานะอีกเขาจะมาขออยู่อีกแค่สองวันเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปในถิ่นของเขาแล้วเพราะเขาเก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ใช่นะ
ก็เขาอยากหยุดก็อยู่ไปนะผมไม่ได้ซีเรียสนะก็เดือดร้อนเมื่อไหร่กลับมาหาผมได้อย่างเงี้ยผมผมไม่ซีเรียสกับเรื่องเนี้ย
ใช่
เออเขาคิดถึงก็มาหาอะไรอย่างเงี้ยเออก็โอเออในไทยเลในโอนะเกไทยคือเกสีละ เกอะคือคนแลสีละท่านเกเออท่านไทยโอลมิชนะ
เออ เออ
อืมผมบอกว่าอ่าถ้ากลับไปเนี่ยอยากเที่ยวหาหรือว่าอะไรก็มาได้ตลอดเลยนะเพราะผมไม่ซีเรียส โอมาแล้วแน่
我妈
อืมน้ำมือเนอะเนาะก็เหลียงขึ้นเนอะชีมีเนาะอ่องถนนลักษณะเลย
也
อืม
也我那也呃，我给讲话也去付钱来吧，
อืม
看改面嘛昂也去。
อ๋อผมบอกว่าเมื่อคืนนะผมก็ไปตามหาเขานะไปตามหาเขากลัวแบบว่าโดนไฟไฟไหม้เจอเศษเสื้อเขาด้วย
อืม ใช่นะ ใช่
เขาบอกว่าไม่ต้องไปห่วงนะเขาเนี่ยรีบไปเก็บข้าวของเหมือนกันนะกลัวไฟไหม้ของเขา
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ใช่เขาต้องรีบไป พอเขาปลอดภัยผมก็ดีใจนะ
ใช่นะเขาไม่เป็นไรก็ดีใจนะ
ใช่ใช่ เนอเนอโอมาแล้วนะ
我妈
ผมบอกว่าเออสบายดีใช่ไหมบอกสบายดีนะ เออ ยังไม่รีเอาว่าเออจะไปซื้อลิควิดที่เดี๋ยวคุณเขาอ่ะ
เออ
ผมบอกรอแป๊บนึงนะให้น้องเขาพ่นเนี่ยไปซื้อน้ำมาอยู่ โอ้ที่ก็มาเออเนี่ยมันรอคือเอามือได้อ่ะ
เออ也去么也没两口，阿达木也说么。
โอ
อืม้
เขาบอกว่า
เขาจะมาหาแม่
ถ้าเขากินน้ำอะไรเสร็จเนี่ยเขาขอไปหาแม่น้องมอสหน่อย
ใช่ครับผม
บอกเยซูมือแปลว่าเพื่อนสาวเขานะ
ใช่
เพื่อนสาวนี่ก็หมายถึงแม่ของน้องมอสนะจะไปหาแม่น้องมอสหน่อยก็น่าจะบอกกล่าวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมั้งผมว่านะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวรอน้องข้าวโพดกันก่อนนะทุกคน เพราะตอนนี้น้องข้าวโพดเนี่ยไปซื้อน้ำกันนะ
ใช่ครับ
ครับผม ก็ตอนนี้น้องข้าวโพดมานะ อืม
โอเคจะได้ใช่ไหม
โอไปซีซีเออซีกันมาเที่ยงกับมือโอ้ยก่อนที่ที่โปรนะ
สี่个ทิปละ
เดี๋ยว
เท่ยันเขา
เออมา
อันนั้นเนาะกี่ละ
เออเวียงเอเอซี เวียงเวียงคล้ายๆเหมือนตับลึกอ่ะเวียงเอซีพิเซอร์สิ
แต่ปลื้มแน่
อืมเวียงน้องพาที
这这但这不拉萨维达太太。
เออเขาบอกขอบคุณมากเลยนะเขาหิวน้ำมากโอ้โอ้อ่ะ เนโอเทเชีย เนโอเทเชีย เนโอเทก่อ เออ เออโอ้โอเทมาโอนเออน้ำส้มเขาบอกกินน้ำก่อนแล้วค่อยกินน้ำส้มนะ คนในช่วยน้องเขาจะปะ
ช่วยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวจะโอเทเดี๋ยว
ก็ ช่วยอ่ะช่วยข้าอ่ะ
ผมเองก็หิวนะ
哎呦，我我太我那我两块不有有多么太啊。
เออเออเข้าใจละกินนี่กินน้ำเสร็จพาเขาไปหาแม่น้องมอสหน่อยนะ โอเค ให้เขาพักให้หายเหนื่อยพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเขาเดินนะ พาเดินรอบๆนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะไปหาแม่น้องมอสกันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะดูให้ดูบรรยากาศรอบๆแถวบ้านผมนะ ช่วงนี้ควันไฟจะเยอะมากๆเลยทุกคน
ใช่นะ
ไม่รู้ว่ามันเกิดจากไฟป่าหรือว่าคนเผาป่ากันแน่นะ
ใช่ครับผม
เพราะว่า เมื่อคืนเองเราไปเนี่ย สัตว์ป่าเนี่ยก็ได้อ่า ได้อ่าได้รับ ได้รับความเสียหายนะทุกคน ที่เราไปเนี่ยเราเจอ
ใช่ นก
แม่นกนะกำลังเฝ้าไข่ไข่นกอยู่เลยทุกคน
ใช่ครับผม
ทั้งๆที่นกไข่นกเนี่ย
สุก
มันสุกหมดแล้วนะ ก็แม่เขาเนี่ยเฝ้าไม่หายไปไหนเลยทุกคน
ใช่ครับผม ใช่
ก็คือน่าสงสารมาก ก็หลุมๆนั้นน่ะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นหมาในพวกหมาป่านะหลุมของหมาในหมาป่านะ
ใช่นะ
ครับผม แล้วก็น่าสงสารนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าหนีไม่ทันก็อาจจะเสียชีวิตไปตรงนั้นนะทุกคน
ใช่ครับผม
ก็น่าสงสารสัตว์ป่ามากๆ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินข้างนอกกันก่อน ดีกันมั้ย เออเอาไป กินเลย เดี๋ยวเราก็พาเขาเดินเล่นพักหนึ่งเดี๋ยวก็พาไปหาแม่น้องมดแล้วก็เราก็จะพาเขาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็กินข้าวนะทุกคน ก็เอาก็ดีใจมากที่เขายังกลับมาหาผมนะแล้วมาแบบว่า เขามาแบบขอโทษนะมาขอโทษผมแบบว่าไม่ได้บอกกล่าวเขารีบนะก็คือดีใจมากๆเลยนะ ที่เขายังกลับมาหาเรานะ
ใช่ครับผม
โอเค ดูพระอาทิตย์ทุกคน
เนี่ย
พระอาทิตย์ตกดินแล้ว แต่ว่าควันเนี่ยเยอะมากๆเมื่อคืนเนี่ย ไหม้ไปทางบ้านผมเรียบร้อยนะข้างบนนะพวกพวกผมก็ต้องรีบไปดับกันนะทุกคน
แล้วก็ลมนี่แรงมากเลยนะ
ลม ลมจะแรงมากๆเลยนะ เออแล้วก็ปีหน้าไฟป่าจะมา เร็วกว่าทุกปีนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งนี้นะ ก็คือ ถ้าไม่มีอ่าควันไฟเนี่ยมันจะสวยมากๆทุกคนพระอาทิตย์ตกดินแถวบ้านผม
นี่นะโอ้มีควันไฟด้วย
โอ้โห สวยมากๆนะทุกคน
เออมาthế phụ trong gì thế哟
มาเนี่ย โอ้เขาบอกว่าเออ มาที่เนี่ยดอกไม้
phụ trong gì
ดอกไม้สิ
เต็มเลยเขาบอก
เนี่ยดอกไม้นี่นะ
สวยงามมากเลย
嗯
ดอกไม้บานนะนี่เขาบอกสวยเขาชอบนะแต่ว่าตรงนี้ โอ้ทุกคน โหพระอาทิตย์สวยมากเลยน้องมอส
ใช่นะแต่มีควันไฟเลยนะครับผม
มีควันไฟอย่างเดียวนะมันเลยเสียบรรยากาศเนาะ
ใช่
นี่ โหสวยมากๆพระอาทิตย์ตกดินนะคือเราอยู่ฝั่งตะวันตกนะเราจะเจอพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้เราจะชัดมากๆเลยทุกคน
ใช่
แล้วก็บ้านผมเองเนี่ยก็จะติดภูเขา
ไฟ
สองฝั่งเลย
ไฟไม้ที่
มี
เออ มีอังเชลูนาได้บุเด้ในยูนะ
อ๋อ โอ้มีมี มีไฟ หรือกลัวไฟไฟป่า ไฟป่า
ไฟป่า
เออ ของไฟใช่ไหมเป็นไฟป่านะ โหแห้งแล้งมากทุกคน
แม่มันยชูรอควาแม่อุละแคกละออดควา
อืม
เสียบานเลยมั้ง
อืม ที่อะบ่ะ อืมเขาบอกว่า เออไฟไหม้ป่าเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคนจุดหรือว่ามันเกิดมาเองนะเขาก็คิดเหมือนผมเลยนะ
ใช่
โหเสียบรรยากาศไปเลยเนาะดูควัน สงสารพวกสัตว์ป่ามากๆเลย ไอ้นู้นน่ะมันน่าจะไหม้ฝั่งแถบๆชายแดนนะทุกคนทางนู้นแหละ
แล้วก็ชิคุแล้วคุลงคู่นะ
ใช่ เขาบอกตรงป่าชายแดนนู้นเขาบอก
ตรง
เพราะฝั่งนู้นเป็นข้ามชายแดนไปแล้วนะทุกคนตรงนู้น
ใช่นะ
เดี๋ยวจะเดิน พา ป้าเอ่อแม่ของน้องพัดเนี่ยไปหาแม่เองนะ
ไปหาแม่ผมครับผม
โหแต่ว่าลมมาตลอดเลยนะทุกคน
ใช่อันนี้
ไปโอเคเดี๋ยวผมน่าจะพาแม่น้องพัดไปหาแม่น้องมอสก่อนนะครับผม
ครับผม
นะเขาบอกว่าป้าเก้ไม่แล้วป้าเก้ก็ไปหาหมดกินนะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมพาเขามาหาที่นี้ก็ได้นะ
อะไรนะครับผม
แม่เองไม่อยู่แม่เองไปหาหมากกิน
อ๋อที่ไหน
ไม่รู้ที่ไหน
อ๋อ
โอ้โหสวยนะ
ใช่นะแต่มี ควัน
ควันใช่อันนี้เขาตัดไปแล้วนะพิมเสนกมือเจ๊ เออโอเคอ่ะ เออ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 มูโอเอะเกคุมากับยังเขาเลยนะ อืมผมบอกแม่เขาไม่อยู่นะโอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆไร่นี้ก่อนนะ
ครับผม
อยู่นะเกอันนั้นอะไรนะพี่อ่ะ ผมถามนี้อะไรรู้ไหม
要对呀，
ระยะที่
嗯，
ระยะที่นะ
阳光头，
อ๋อ
阳光妈。
เขาบอกว่าเป็นเอ่อย่องบ่วงทึยก็ขมิ้นนะทุกคน
ใช่นะครับผม
ขมิ้นเขาเอามาตำนะนี่ขมิ้นสดเลยนะที่เป็นลูกๆเลยแต่ว่าเขาเอามาตำให้แหลกๆก็มาตากแดดแล้วนะทุกคน
ใช่ครับผม
รู้เดี๋ยวอะ ผมจะถามเขาเขาจะน่าจะรู้เยอะนะรู้ นี่เขาก็กำลังตัดสมุนไพรนะ เด้อเพียวเลย
อืม
นะทุกคน ต้องสับๆนะเด้อแค่จูเนี้ยนี่ต้องสับๆอย่างนี้ก่อนนะทุกคน แล้วก็ไปตากแดดนะ สับๆแล้วก็ใส่ตะกร้าอย่างนี้แล้วก็ค่อยไปตากแดดพรุ่งนี้เช้าทีเดียวทุกคนเนี่ยเยอะมากนี่คือพิมพ์เศษนะ
ไป ตากแดด ใช่ครับผม
นี่ แล้วก็นี่เป็นต้นมันเราตัดนะ อืม อืม
还有过在了呃，老婆那过在了呃，不不浪，
พูดลง
嗯，
มีมีละเมอเลย
嗯，
มี ไอ้เยอะกินนั่นแหละ
啊为那国卡啥，养卡啥。
คาซะ ยองคือเซก็เอ่อมะเขือขมนะแต่ว่าเอ่อถ้าเป็นไทยบ้านเราจะเรียกว่ามะเขือมะแวงนะทุกคน นี่เขารู้จักนะภาษา เอ่อเกกีเซ่ใช่ไหมแหละ มันเสียเสีย
ทางไหนไปแหละ
อันนั้นอันนั้น也是爱讲也按我按的按对按的米。
โอ้เขาบอกว่าอันนี้อ่ะเขาเป็นคนเขาไม่รู้เขารู้แค่ว่าอ่า เม็ดสดๆอ่าที่ลูกแก่ๆแก่ๆที่มันไม่สุกนะเขาบอกว่ากินกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากขยำกินกับน้ำพริกจะอร่อยมากเลยทุกคน นี่นะแต่อันนี้มันแก่ไปแล้วนะต้องตากแดดอย่างเดียวเลยเป็นยาอย่างเดียวเลย ก็ซึ่งนะเอ่อ รักษาเนาะ เออที่เก่า เก่าเชื่อ
该学这个有。
อันละ
刚一个就不录。
我那个个吃我从跟那个俺没了，我以为那个俺没去。
อ๋อ อ๋อเขาบอกว่าเออกินข้าวไม่อร่อยหรือว่าเออไม่สบายเนี่ยเราก็กินได้นะเราก็จะกินข้าวอร่อยขึ้นแล้วก็แบบว่าเราไข้ขึ้นเนี้ยก็เป็นยาที่บรรเทาไข้ได้นะทุกคน อืมก็สดๆอยู่ตรงนี้เลย โหมะละกอเยอะมาก ไม่รู้ว่าพันธุ์ฮอลแลนด์หรือเปล่านะทุกคน ใช่ทุกคน มันเหมือนพันธุ์ฮอลแลนด์มากนะ ทุกคนเจอไหม
พันฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
还有个昂，还有个昂对昂的吃鱼呢。
อืม โอ้เขาบอกเนี่ยสดๆอย่างเงี้ยกินกับน้ำพริกนะ อืม น้องยูเสียคือก็ เดี๋ยวเขาจะกินให้ดูทุกคน
对吧？
อุ้ยอ่ะ
嗯。
อุ้ยแล้วนะหืมขมมากเลยผมเคยกินอยู่ครั้งหนึ่งขมมาก
对吧？
อืม
อุ้ยแล้วนะแข่งเพลแข่งเพลวะ
แค่สั่งยี่
喂，
อืม
也喂个，
แบบบอแบบกอ
别。
เหมือนเขายังเหมือนเขาพูดไทยพอได้นะ
ใช่นะ
เหมือนเขาพูดไทยพอได้นะผมว่านะ
哦别。啊啊，个有啊啊个有。
เออ ผมจะถามว่าเออพวก เขาเนี่ยแบบว่าเจ้าเจ้าเนี่ยเคยแบบมาไทยบ้างหรือเปล่า ก็เมื่อ นเพอนะโอเดอร์เออเคยเกโอเลอร์ใส่ของผ้าอ่ะ
ใช่
五。
อืมผมว่าละ ทำไมถึงเขาพอเขาอะเคยอยู่ไทยมาก่อนแล้วก็อ่าญาติพี่น้องเขาก็อยู่ไทยแล้วก็เขาบอกว่า ผมถามว่าอ่าแบบพ่อเขาอย่างเงี้ยเคยมาอยู่ไหมสมัยพ่อเขาอยู่อะเขาบอกพ่อเขาเนี่ยเคยมาอยู่ที่ไทยด้วยนะแต่ตอนนี้พ่อเขาไม่อยู่นะทุกคนอายุนะเพอโอ้เลยนะ
你快我来讲。
อืมแต่ตอนนี้พ่อเขาไม่อยู่แล้วทุกคน <laughs> ก็เอาง่ายๆว่าเมื่อก่อนน่ะ ญาติพี่น้องเขาก็เคยอยู่นี่แล้วก็ พ่อเขาเองอะก็เคยมาอยู่ที่นี่นะเคยมาอยู่ไทยเหมือนกันแต่ตอนนี้พ่อเขาไม่อยู่แล้วทุกคน
ใช่ ใช่ครับผม
เขาก็ผมเหมือนเคย โหเขารู้สมุนไพรเยอะมากทุกคน
啊，我还有那个头浪那个个安徽吧，
เออ
个安徽个边那个头浪呢。
โอ้อันนี้เขาบอกว่ารักษาแผลสดได้นะทุกคนอันนี้คือเราต้องต้มแล้วก็เอาใบที่ต้มเนี่ยมาประคบประคบแผลนะทุกคนนี่คือสมุนไพรนะนี่ทุกคนทุกคนอาจจะเคยเห็นนะแต่ผมเรียกชื่อมันไม่ถูกนะทุกคน
อืม
นี่นะต้นนี้นะ แล้วก็นี่ทุกคนนี่นะ
我那钱有，
ภาษาฟินแลนด์นอชิยุใช่ไหม
那钱有，
นอชิยุโอเค โหเขารู้ภาษาไทยเยอะมาก
หืม
รู้ภาษาเอ้ยรู้
那钱有。
รู้แบบว่าสมุนไพรเยอะมาก
เยอะ ใช่ครับผม
คนอยู่ในป่าเนาะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะไป ดูมะละกอมะละกอพันธุ์ชนิดนี้ก็ไม่ใช่พันธุ์ฮอลแลนด์นะทุกคนนี่นะ อันนี้ไม่ใช่ไม่น่าใช่พันธุ์ฮอลแลนด์แต่เนี่ยน่าจะใช่อยู่
อ๋อ
โอ้ว่า
หึ
อันนั้นเต็มเลย
นั่นแหละ
ลูกนั้นเต็มเลย เหลือม้วนม้วนลูกลิลิมันเหลืองขึ้น
เอามือ
ลิเหลืองมั้ง
อ๋อเออ
เจอไอ้ที่มันอยู่ในใบกล้วยแล้ว
ชิมูเชื่อ
啊，为一个，
ฮะ
还有去，
ไอ้โยชิโอ้อันนี้ลูกใต้ใบนี่ผมรู้นะอันนี้เขาก็บอกเป็นสมุนไพรนะทุกคน
呃，那啊为啊为看那不过不来了，那不不啦，
น้องปุ๊บปุ๊บละอืม
อืม
ลูกใต้ ลูกใต้ใบนะทุกคนโอเคกี่ชิ้นอะไร
嗯，呃，你这说了咋了？
อืม
你这说了，那开为了那考很，
อืม
嗯。
อืมเขาบอกว่ามันก็ต้มได้เหมือนกันนะ
ใช่นะ
ลูกใต้ใบทุกคน
เราเจออะไรไม่รู้นะ
ลูกใต้ใบทุกคนอาจจะเคยเห็นเคยรู้นะสรรพคุณมานะ เรียกเขา
มันมีไปตากไปไหน
也是也一讲，这一面他单位出去就吧就。
นี่นี่ โอ้โหที่นี่คือจะใหญ่มากๆเลยทุกคนอันนี้คือกล้วยหอมน้ำแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นกล้วยหอมเขียวนะไม่น่าจะเป็นกล้วยหอมทองนะทุกคน ดู
อ๋อ
นี่นะ น่าจะเป็นกล้วยหอมเขียว คนน้องหมดอยู่ก็
อะไรอยู่นะ
เออ
那是有去哪来？
มืออยู่เนี่ยเคยอ้องเชีย มันเคยอ้องเชียอยู่
啊？
พูดเลย
แต่คุย
เดี๋ยวเนื้ออู้เดี๋ยว
嗯。
ไม่มีแล้วพวกโอ้แหละ
พูดแล้ว
เฮ้ยหมดละ นี่เรียกว่า ดูดิ
โอ้ย
อืม
ไปแล้ว
พูดอะไรนะพูดแหละ
ไม่มีแล้วทุกคน
ก็คือมันตายแล้ว
เหมือนไม่มีแล้ว แต่ตรงนี้มันจะใหญ่มากเลย
นี่พี่จินดา
我
อยู่ละ
นี่
我太多不太跑来用。
ซากุยยี่
我的我过的那扛啥嘛？
เออเออ ไม่ละเดี๋ยวก็เดือยอ่ะมือ
ก็
น้องแค่นี้น้องพัด
เดี๋ยว
โอ้สามไม่ โอ้ย
มีแต่ขี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยมีอยู่นะ
เออดักแด้ ขั้วยอนหนึ่งทำไม่เสีย อืม
ในมือนะสามีมา
หมูทำไมดักแด้อย่างเงี้ยคืออร่อยนะทุกคนมันจะมันๆนะทุกคน
ใช่นะ
อร่อยมาก
แข่งสร้างยีหนึ่งก็
อืมขั้วยอนถือเดี๋ยวเราจะไปหา
ชัวร์ ดิ
โอ้ยโอ้เลย
เดี๋ยวเราจะหาดูเกาะต่อนะ
โต๊ะ
เดี๋ยวเราจะหาดู
เว้ย
不是面那种，爱。
ทำไมมันเป็นอย่างนี้เหมือนขึ้นลายอย่างไม่รู้นะ
ใช่นะ แต่มันก็ยังกินได้
กล้วยหอมใช่แต่กล้วยหอมนี่มันปลูกยากเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ามันมันมีหลายเชื้อมาก
呃，还有香要么？
เออ เออเชื้ออะ
เชื่อนะ
香要。
อันนี้ก็เย็นมากทุกคน ดูดูท้องฟ้า
呃，我的去个种。
เออโอเค ก็เดี๋ยวเราจะต้องพาแม่น้องพัดน่ะรีบไปอาบน้ำกันนะรีบอาบน้ำแล้วพาเขากินข้าวด้วยนะเพราะเขาก็อ่า
ครับผม ใช่
เขาก็อ่าเลอะพอสมควรนะ
ใช่นะ
แล้วเขาไปดับไฟมาด้วยนะทุกคน
ใช่ครับผม
เขากลัวของเขาไหม้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่มารับชมคลิป
ก็อย่าลืม ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเราทั้งสามคนด้วยนะครับผม
ครับผม
ก็
ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมแล้วก็
ครับผม
อ่าผมก็ อ่า ขอ ให้อ่าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย เข้าไปติดตามอ่า น้องข้าวโพดด้วยนะครับอีกไม่นานเนี่ยจะต้องเปิดจะเปิดช่องแล้วนะครับผมแต่ว่าจะไม่เปิดเกี่ยวกับอ่า
ครับผม
การอ่าทำอะไรนะการ
ล่าผีเหรอ
การละการล่าการล่าผีนะทุกคน
ใช่นะ
จะเปิดเกี่ยวกับอ่าธรรมชาติแล้วก็จะวาดรูปตามธรรมชาติอย่างเงี้ยทุกคน จะไม่เกี่ยวกับล่าผีแต่อย่างใดนะทุกคน เพราะน้องเองก็จะเก่งศิลปะนะ
ใช่นะ
ผมก็เลยอ่าแนะนำเขาให้เปิดช่องนะก็ วาดรูปธรรมชาติดูนะ ก็โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ